ไปวันนี้เนี่ยเราก็เป็น
สวัสดีครับ
brand am คนแรกของบอนชอนเลยเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับบอนชอนอืม
ครับ ครับเอ่อดีใจครับจริงๆดีใจแล้วก็ขอบคุณบอนชอนมากๆที่ให้ความเอ่อไว้วางใจผมมาเป็น brand ambassador คนแรกนะครับก็บอกเลยว่าตั้งแต่ทำงานกับบอนชอนมาคือเรา happy มากๆครับพี่ๆน่ารักมากๆแล้วก็ตัวสินค้าก็เป็นอะไรที่เราเป็นผู้บริโภคจริงอยู่แล้วก็ยิ่งทำงานง่ายมากๆครับ
อืมพูดถึงเมนูเกาหลีเกาใจบ้างที่เราชอบ
ครับ อืมผมเอ่อปกติผมจะชอบกินตัวไก่ไก่ทอดตัวที่มันเป็นตัว hot กับตัวซอส garlic อยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดเอาของงานวันนี้คือเรามีเป็นเมนูใหม่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นเซตเมนูใหม่แล้วกันประมาณว่าเป็น K Cuisine ครับก็เหมือนเรายกต้นตำรับอาหารเกาหลีมาไว้ที่เมืองไทยเลยถ้าส่วนตัวผมใน K Cuisine ที่ผมชอบผมจะชอบเป็นตัวเอ่อหมูสามชั้นย่างครับผมรู้สึกว่ามันมันกำลังดีอ่ะมันไม่มันเกินมันไม่แห้งเกินอะไรเงี้ยเป็นหมูสามชั้นที่ผมแบบชื่นชอบมาก
เออถ้าก่อนหน้านี้เราเป็นแฟนบอนชอนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ๆครับ ครับ
แล้วมันมีเมนูพอมันมีเมนูใหม่ใหม่ๆขึ้นมาตอนนี้เราชอบนอกจากเมนูตัวนี้แล้วมีเมนูตัวไหนอีกบ้างเอ่ย
อืม
ที่แบบอยากแนะนำเพื่อนๆแฟนๆใช่หมูสามชั้น
นอกจากหมูสามชั้นนอกจากไก่ทอดบอน
ไก่
อ่าโอเคผมชอบอ่าในตัว K Cuisine อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากๆจะเป็นไก่ทอดเหมือนเดิมครับคือผมมันเป็นเป็นไก่ทอด lover แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นซอส black pepper ครับผมก็จะมีความเผ็ดแต่เป็นเผ็ดแบบเผ็ดหอมแบบพริกไทยเผ็ดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะพริกไทยมันเผ็ดอะไรนะเผ็ดชาชาเหรอเผ็ดพริกไทยอะครับเออมันผมว่าเป็น
อืม เออเออ
feeling หนึ่ง
อืมแล้วตัวเครื่องเคียงล่ะคะที่ไบร์ทชอบมากที่สุด
ครับ อืม
ของบอนชอนเอง
ผมชอบกินหัวไชเท้าดองครับใช่อันอันที่จะเสิร์ฟกับทุกๆเมนูอยู่แล้วสำหรับตัวหัวไชเท้าดองครับ
<laughs> อืม ค่ะอ่ะอ่ะฝากฝากหน่อยจ้ะ
อ๋อได้ครับเอ่อฝากบอนชอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับครับฝากด้วยนะครับ K Cuisine นะครับเป็นเซตเมนูใหม่จากบอนชอนครับผมมีเอ่อหลากหลายเมนูอาหารเลยนะครับมีทั้งของคาวของหวานยังไงก็สามารถไปลองชิมกันได้นะครับที่บอนชอนทุกสาขาเลยเริ่มต้นวันนี้เป็นวันแรกครับยังไงฝากด้วยครับ
อืมอ่ะอ่ะผลงานหน่อยเนาะ
อ๋อครับได้ครับเอ่อก็เอ่อถ้าเป็นผลงานที่ปล่อยไปแล้วนะครับในปีนี้ก็มีเพลงสองเพลงปล่อยไปแล้วครับผมสามารถติดตามได้ทาง YouTube Riser Music ครับแล้วก็ภายในคิดว่าสิ้นเดือนนี้ต้นเดือนหน้าประมาณนี้ครับก็จะมีอีกหนึ่งเพลงที่กำลังจะถูกปล่อยยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับติดตามได้ทาง YouTube Riser Music เช่นกันครับขอบคุณครับ
อืมแล้วมันเป็นแนวแนวแบบไหนจ๊ะแนวเพลงแบบไหนจ๊ะอืม
อืม เอ่อ
มันเร็วๆหรือช้าๆอกหัก
ผม เป็นเพลงเศร้าครับเป็นเพลงเศร้าใช่เอ่อช้าๆฟังฟังสบายๆครับเพลงนี้
เพลงเศร้า ฟังสบายๆเนาะก็ติดตามกันได้เลย
ติดตามได้ครับทาง YouTube Riser Music หรือว่าในเอ่อ
จ้า
ไอ จี ผมก็ได้ครับ เดี๋ยวน่าจะมาลงโปรโมทกันเรื่อยๆ
จ้า ได้เดี๋ยวไปกินไก่ตามไบร์ทนะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเพิ่งถ่ายรูป